ฮ่องเต้เสด็จแล้ว ชิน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  ว้าว สวยดี หล่นสดมากครับหมูหล่นครับ เก็บมาไว้ในจานจะได้กินต่อ คลองของเขาคือแบบเมืองมรดกโลกอะเนาะ กูพูดยังไม่จบเลยเยี่ยวตรงนี้ละ กำลังจะพูดว่าสะอาดพ่อลูกเยี่ยวใส่ตรงนี้เลย <laughs> นี่ฮะเจาะครับเจาะปุ๊บเขาก็เอามาให้เราฮะ หวานมากเลยอะ ถ้าใครมามะละกาแล้วไม่มาที่นี่ก็เหมือนกับมาไม่ถึงนะครับ ผมมาถึงแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปต่อครับนี่โหฝั่งตรงข้ามคือเขาเพ้นตึกสวยมากเลย สวัสดีครับ ผมเพิ่มทรัพย์นะครับกับช่องนะครับที่จะพาคุณเที่ยวครับ โดยที่ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ และก็ไม่ง้อทัวร์ครับไปคนเดียวครับ วันนี้นะครับได้เวลาแล้วครับที่ผมจะเดินทางนะครับ จากนะครับเมืองหลวงของมาเลเซียครับ เพื่อเดินทางไปที่มะละกาครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เรียกแกร็บนะครับ ไปส่งที่สถานีขนส่งครับง่วงมาก ตื่นมาปุ๊บก็เรียกแกร็บเลย cancel ไป2คนแล้วครับ ตอนนี้ก็มารอนานแล้วนะครับ ไม่รู้จะทันไหมน่าจะทันแหละ ผมไม่แน่ใจว่าผมกดมาถูกหรือเปล่าทำไมมันไกลๆยังไม่ถึงเลยครับ จะ 20 นาทีแล้วนะ เนี่ยเพิ่งจะถึง โอ้ my god 17 ริงกิตครับ100 กว่าบาทครับ นี่ครับทุกคนครับถึงแล้วครับ โอ้ยไม่อยากให้เขาแยกจากกันเลย เราจะไปด้านไหน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านในนะครับ คล้ายๆหมอชิดบ้านเราเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีของขายมีอะไรอย่างเงี้ยครับ เต็มไปหมดเลย อ๋อ อยู่ด้านนี้ครับที่คนคึกคัก จะมีคนมาเรียกเราไหมเนี่ย อันนี้คนเข้าแถวเยอะจังเลยอะ ทุกคนครับนี่ก็คือเข้าแถวไปมะละกาทั้งหมดเลยครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นช่องขายตั๋วที่แบบรวมกันเลยนะครับ จะไปไหนก็คือเข้าแถวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ถามเขาเลย น่าจะประมาณนั้นครับ คนข้างหลังนี่ก็ไม่รู้ยังไงนะเนี่ย แม่งมาใกล้กูเลย นี่นะครับ ทุกคนครับได้แล้วครับ นี่เราได้เกตที่ 16 นะครับตะกี้เนี่ยที่เข้าไปก็จะพูดกับเขาบอกว่ามะละกาอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะแบบพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะให้เลือก seat นะครับ เลือก seat กดตึ้งตึ้งตึ้งเขาก็จะ number number อะไร เรากดไม่ได้อะ เขากดให้ หลังจากนั้นเขาก็จะขอพาสปอร์ตเราครับ เราก็พาสปอร์ตให้เขา เขาก็จะบอกว่า 10 อะไรริงกิตอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอาเงินให้เขานะครับ เขาก็ทอนให้แล้วก็ได้ตั๋วมาเลยครับ คราวนี้เราจะไป gate 16 ครับ แล้วก็วิธีก็คือมองหาเลขครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นเลข 14 15 16 นะครับ นี่ครับ
คุณผู้ชมครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 77 บาทถึง 120 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่รถครับ ใช้เวลานะครับ 2 ชั่วโมง 12 นาทีโดยประมาณครับ อุ้ยถูกมากครับ
มาถึงแล้วนะครับ มาริลาครับครับมาริลาครับครับมาริลาครับ
เพิ่มทรัพย์ครับมะละกาครับมะละกา
ครับนี่ก็คือบรรยากาศในสถานีนะครับ ก็จะมีของขายนะครับ ร้านที่เปิดก็เยอะอยู่แล้วตอนนี้ ร้านที่ปิดก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเดินเรียกแกร็บแล้วเดี๋ยวเดินไปรอข้างนอกครับ นี่ครับ โอ้ เลิศอ่ะ กดจองตั๋วแล้วก็เนี่ยฮะก็สแกนเข้าไปเลย เขาเป็นระบบดีมากครับ เพราะฉะนั้นเรารอตรงนี้ไม่ได้ เราต้องไปรอข้างหน้าฮะ เดี๋ยวไปดูกัน ด้านหน้ามันคือตรงไหน เอาล่ะจากนี้ไปโรงแรมครับ 7 ริงกิตครับ เรียกเลยไม่เป็นไรช่างมัน รถอยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับ ถ่ายรูปให้เขาเห็นว่าเราอยู่ตรงไหน ถ่ายรูปให้แกเห็น แล้วก็ส่งไปครับในข้อความแก โชเดคุณลุงก็ชวนคุยนะครับ คุณลุงพูดภาษาไทยด้วย กินข้าวกินข้าวนะฮะ What's your name?
Shop.
Shop. I am เพิ่ม <laughs>
คุณลุงก็น่ารักแบบสุดๆครับชวนผมคุยตลอดทางเลยนะครับนะฮะผมก็ทำเป็นพูดกับกล้องครับเขาจะได้ไม่คุยกับเราครับ <laughs> นี่เป็นวิธีนะครับที่ผมจะหลีกหนีครับ
ผมมาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนที่ไทยก็น่าจะเป็นแถววัดอรุณแถววัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่แบบว่ามีที่เที่ยว เป็นนักท่องเที่ยวเขามาพักกันนะฮะ นี่คือตึกที่เป็นโรงแรมผมนะก็เป็นตึกเก่าแบบนี้ครับ และเนี่ยครับที่ผมบอกครับก็คือโรงแรมครับที่ผมมาอยู่ครับ โอ้ด้านหน้าก็ดูโอเคอยู่นะ สวยอยู่ Hello I booking Agoda name เพิ่มทรัพย์
Thailand.
Yes Thailand
So this one you pay the tax one night 2 ringgit, two night 4 ringgit.
โอเค ผมรู้ทุกคนอยากดูห้อง <laughs> โอ้โห คือห้องมันอยู่ชั้นล่างนะครับ ตอนแรกผมก็แอบกลัวๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะเหม็นอับหรือเปล่า แต่พอเข้ามาแล้ว มันนางมีกระจกครับ ก็เลย โอเคหน่อยครับ มีแอร์ครับ มีพัดลมครับ เปิดหน้าต่างได้ครับ แต่ว่านี่ฮะ ก็คือรับลมแบบนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ให้เขา remark นะครับนะ ที่แรกที่เราจะไปตรงไหนวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเดินเดินดูแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าตามใจเราดีกว่า ตามใจแม่เจ้าเถิดลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา
ใจแม่
หิวข้าวตอนนี้ไม่ใช่อะไรหรอก เห็นร้านไหนก็กินนะครับ ทุกคนมะละกานี้บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้มีความรู้อะไรเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เห็นร้านไหนที่แบบน่าทานเราก็จะกินกันเลยครับ สิ่งแรกที่ผมนึกถึงเลยนะครับ กับคำว่ามะละกาก็คือช่องแคบมะละกาครับ ตรงนี้เป็นที่ฝากรถเยอะมาก แสดงว่าบริเวณนี้ครับต้องมี ที่เที่ยวแน่ๆครับ เดินมาปุ๊บครับเจอเลยครับนี่ฮะ เป็นเหมือนวัดนะฮะวัดจีนครับ นี่เลยครับ
แถบนี้นะครับชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนนะครับก็จะอยู่กันอย่างหนาแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นวิถีชีวิตนะครับเหมือนกับเป็นไชน่าทาวน์นั่นแหละครับผม
ทุกคนครับมันเป็นเมืองมรดกจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าแบบมันสวยมากอะครับผมได้ยินเสียงเพลงจีนแว่วๆนะครับแทบไม่มีตึกสูงเลยนะครับในบริเวณนี้ครับ นี่ก็เป็นการ์ดนี่ผมคาดว่าน่าจะเป็นไชน่าทาวน์ของเขาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเราจะไปด้านไหนดีผมอยากหาอะไรทานครับ
ผมรู้แล้วครับว่าทำไมเพื่อนๆผมนะครับชอบพูดว่ามาเดินตอนเย็นๆเพราะว่ามันร้อนครับตอนนี้ร้อนมากแต่ผมหิวครับจะทำยังไงได้ล่ะครับ
โอ้ร้านนี้คนเยอะมาก เข้าเลยสิคนเยอะขนาดนี้โอ้โหน่าจะเป็นร้านขึ้นชื่อหรือเปล่าผมไม่มั่นใจครับ นี่ก็คือเมนูครับ เป็นอาหารจีนนะครับเห็นคนเยอะก็เดินเข้ามาเฉยๆเลยผมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองสั่งดูครับ เขาทำไอ้นี่โชว์นะครับเขาต้องให้คนดูแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่านี่คืออะไรนะครับ ไม่รู้น่าจะเป็นเครื่องน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะนี่ฮะขาย โอ้โหเรานึกว่าเล็กๆมันมีข้างในเข้ามาอีกเว้ย ทุกคนครับมีเข้ามาด้านในอีกครับลึกมากนี่ครับเป็นที่ถ่ายรูปครับเฮ้ยสวยดีเนาะร้านนี้นะ โอ้ my god นั่งได้ไหมนั่งได้สิ เดี๋ยวเราลองไปนั่งดีกว่าฮ่องเต้เสด็จแล้ว โอ้เป็นไงล่ะ ว้าว สวยดี มาที่โต๊ะปุ๊บครับนางก็เอามาให้แล้วครับ นี่น่าจะเป็นอ๋อเป็นซีอิ๊วดำครับทุกคน อย่างแรกเลยครับที่ผมสั่งมานะครับนี่ก็คือหมูครับเหมือนมาเที่ยวประเทศจีนเลยครับ เดี๋ยวลองชิมดู หล่น สดมากครับหมูหล่นครับ เก็บมาไว้ในจานจะได้กินต่อ ลองกินหมูกับข้าวมันก่อน รสชาติเหมือนหมูย่างเมืองตรังเลยครับ อันนี้เนี่ยจะหวานน้อยกว่าหมูย่างเมืองตรังนะครับ ใส่ซอสเข้าไปนิดนึงอร่อยครับ ผัดผักครับ ชอบมากครับผัดผักบุ้งครับ รสชาติคือจีนจีนครับ เหมือนผักลวกอ่ะไม่มีรสชาติ <laughs> นี่ครับ ปลาหมึกครับ มันคือ โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยนึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้วนี่ครับที่ผมก็สั่งมาประมาณนี้ครับ มาลองลุยเลยคราวนี้ แต่ชอบสุดก็คือปลาหมึกผัดพริกเผาครับ โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจ่ายบิลกันนะครับ เพื่อเช็คบิล 26 59.6 ครับ 59.6 เป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวผมคิดให้ดูเนาะ โอ้470ครับ470เอาละ ตอนนี้ ก็เดินดูไปเรื่อยๆครับตรงนี้ก็จะมี ที่ช้อปปิ้งมีสาวๆครับ
ผมแนะนำว่าคุณผู้ชมนะครับควรมาเดินตอนเย็นๆนะครับเพราะเขาบอกว่ามันจะมีของเยอะของกินแปลกๆก็มีเยอะครับนี่ฮะแบบนี้ครับ
เดินไปเดินมานะครับก็มาเจอที่แบบใน YouTube ที่คนแบบว่าส่วนใหญ่นะครับนะมาเที่ยวกันนะครับตรงนี้ครับ ฮ่าเขายังชั่วหน่อย นี่ก็คือบริเวณที่แบบว่าเขามาล่องเรือกันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจุดที่ขึ้นน่าจะเป็นตรงนู้นนะฮะถ้าจำไม่ผิดและนี่ก็คือโบสถ์ครับ แต่ก่อนจะไปโบสถ์เราก็ข้ามไปดูฝั่งนี้สักนิดนึงอ๋อคนก็มาเดินตรงนี้ผมเห็นคน มารีวิวกันเยอะครับคลองของเขาคือแบบเมืองมรดกโลกอะเนาะ กูพูดยังไม่จบเลยเยี่ยวตรงนี้แล้ว กำลังจะพูดว่าสะอาดพ่อลูกเยี่ยวใส่ตรงนี้เลย <laughs> นี่ โหฝั่งตรงข้ามคือเขาเพ้นตึกสวยมากเลย นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดครับที่เขาคนชอบมา ถ่ายภาพกันเนี่ยว่าละเนี่ยครับมันจะมีเรือที่ล่องเรือครับแบบนี้ครับนี่ไงร้านโอ้โหที่เราไปกินเลยครับทุกคน เห็นไหมล่ะ ฮาร์ดล็อกก็ตะกี้ที่มาป้ายนี่ก็มาแล้ว อันนี้ยังไม่เจอ สวยเนาะตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินวกกลับมาดีกว่าฮัลโหล
Hello, how are you?
How are you ก็ you นี่ แล้วก็นี่เป็นชุมชนที่แบบเฮ้ยน่าเดินอ่ะ เฮ้ยเลิศอ่ะ ตอนเย็นครับน่าจะเปิดครับตรงนี้ครับนี่ก็จะมีเห็นไหมเขาขายบงเบียร์อะไรอย่างเงี้ย What time open now? Yeah, I come back. กลัวเขาพูดเยอะกว่านั้น เฮ้ยมันมีร้านเก๋ๆตรงนี้เยอะจังเลยอ่ะ นี่ครับเขากำลังจะเปิดกันครับ ผมก็นึกว่าเขาปิดเพราะโควิดเนาะ นี่โค้ชอยู่ ทุกคนเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาดูกันเนาะ
ผมยังจะย้ำคำเดิมครับว่ามาตอนเย็นนั่งเรือก็นั่งตอนเย็นมันสวยมากแล้วก็คึกคักมาก
เราจะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเจอคริสตจักร2ที่ครับที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลยนะครับที่นี่นะครับกาเยอะมากครับทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงกาปะนี่คือที่มาของคำว่ามะละกาเปล่า <laughs> นี่หนองน้ำนี่หนองน้ำแบบบ้านนอกมาก คลองนี้นะครับเขาห้ามว่ายน้ำนะครับทุกคนครับโบสถ์แรกครับผมมาถึงแล้วนะครับนะนี่ก็คือโบสถ์เซนต์ฟรานซิสซาเวียนะครับมะละกาครับจริงๆแล้วโบสถ์นี้นะครับนะเขาบอกว่ามันมีอีกที่หนึ่งด้วยนะส่วนประวัติต่างๆนี่นะครับสามารถค้นหากันได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าเราจะมาบริเวณนี้เพื่อจะมากิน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 แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี ทุกคนครับมาถึงแล้วนะครับและโบสถ์ด้านหลังผมนี่ก็คือโบสถ์นะครับแบบดัชนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นโบสถ์สีแดงครับทุกคนครับนะประยุกต์แบบดัชเนี่ยแบบประยุกต์นะครับนะในปีนะครับพ.ศ. 1753 ครับนะเขาสร้างขึ้นเพื่อทดแทนโบสถ์เซนต์พอลนั่นเองนะครับโดยนำอิฐสีชมพูครับผมจากฮอลแลนด์นะครับมาก่อสร้างครับเพื่อเชื่อมให้ปูนเนี่ยสีแดงของอาคารสวยงามครับอยู่ใกล้ๆนี่ก็คือโอ้โหเลิศมากนะครับสำหรับเป็นที่พักของผู้ว่าการนะครับแล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ชาวดัตช์นั่นเองนะครับในสมัยก่อนครับเดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยนางก็จะมีแบบว่าคนมาเยอะขึ้นครับแล้วก็จะมีรถนี่ฮะรถแบบนี้รถแบบนี้รถแบบนี้นี่ เด็กๆก็คงชอบครับเดี๋ยวตอนเย็นจะมีแสงไฟวืบวับวืบวับวืบวับสวยงามครับ ร้านข้างก็ สวยครับทุกคนครับผมพาดูบรรยากาศเนาะส่วนประวัตินี้ ไปอ่านเองแล้วกันเนาะ <laughs> มะละกาเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปกับหานาฬิกาครับนั่นก็คือหอนาฬิกาครับนี่กูก็ไม่น่าเล่นนะบางทีเล่นนิดเล่นหน่อยกูก็เล่นนะเนี่ย <laughs> หลายคนเนี่ยมาแล้วนะครับต้องมาลองกินจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรนะแต่คือแบบเห็นเขามากินกันจังนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับว่ามันคืออะไรไปดู ไปสิ นี่ฮะว้าว ฮัลโหล ว้าว <laughs>
Where from, brother?
ไทยแลนด์
Thailand สวัสดีครับ
ว้าวแสดงว่ามีคนมาเยอะ
ลอดช่องมาเลยอร่อย
ลอดช่องมาเล มาเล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 นี่นี่นี่เขาจะเจาะแบบนี้ครับ นี่เขามีที่เจาะแบบนี้นะฟืด เขาก็จะมีอันนี้แล้วให้กินครับ อ่ะมึงเอาไปกินซะหนึ่งดอกนี่ เห็นไหมเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะ ว้าว so amazing เขาก็ใส่จานนะครับแล้วก็
I
อ๋อแล้วเขาก็ไอซ์ใส่เข้าไปอีก
Watermelon juice nice.
โอเค this one
One.
เจาะครับเจาะปุ๊บ <laughs> ว้าว เขาก็เอามาให้เราฮะ ว้าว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 
I
หวานมากเลยอะ อากาศร้อนๆแบบนี้คือแบบ ฟินมากครับ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูลอดช่องนะครับเป็นลอดช่องมาเลเซียกันก่อนเลยมันมีอะไรบ้างมาดูครับจะมีถั่วครับ น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งที่แบบว่าเขาผสมผสานแล้วอ่ะผมว่านะเก๋ที่สุดด้านหลังเป็นโบสถ์ น้ำอ้อยคือมาเลยอ่ะแล้วไม่หวานมากครับทุกคนครับอร่อยมากแล้วก็กินถูกแบบถั่วแดงปะ เลิศ ตรงนี้ดีถั่วคือเขาพอดีมากเลยนะเห็นไหมเป็นเม็ด ไม่เละไปแล้วก็ไม่นั่นไปแต่ตินิดนึงแล้วกันเป็นลอดช่องนะแต่ลอดช่องคือน้อยมากครับแทบไม่มีลอดช่องเลยอ่ะ เนี่ย ควรกินครับ แตงโมครับเขาให้ช้อนมาด้วยแล้วก็เขาลงไปปั่นนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าเรากินของหวานไปแล้วก็พอเรามากินอันนี้แล้วมันจืดอ่ะถ้าแตงโมหวานก็คือหวานถ้าแตงโมไม่หวานคือจบแต่ถ้าใครกินให้กินอันนี้ก่อนแล้วค่อยกินของหวานถ้ากินของหวานแล้วมากินอันนี้คือพังครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วครับไปจ่ายตังค์ก่อนครับ How much?
10 ringgit.
10 ringgit.
Yes. Very cheap.
You discount? No?
This car okay, give you 8 ringgit, no problem.
<laughs> No.
Pasal your video, tag video, 8 ringgit.
No.
Thank you.
Normal price.
ว้าว นี่ครับเขาลดให้จริงๆครับ เราแค่แบบว่าถามแบบว่าเล่นๆนะครับ Thank you so much.
Thank you. Thank you.
เขา nice มากเลยครับมิน่าเขาขายดีอยู่ร้านเดียวคือแบบ ถามว่านางอร่อยไหมลอดช่องนางอร่อยครับ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือแบบว่ามันก็แตงโมผมอาจจะกินแบบเฉยๆเพราะผมเป็นคนชอบกินแตงโม แต่ว่ากินแล้วมันหวานแล้วอันนี้เราอาจจะแบบว่าไปกินโดยที่แบบว่าเราไปกินของหวานก่อนไง แต่คือนาง nice กับคนไทยมากนะครับกระแดะเนาะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ nice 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 แล้วก็อุ้ยพอพูดไงเราก็จะพูดพูดพูดไปเรื่อยๆไง ตอนนี้ก็มุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งครับที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะครับ ก็คือยืนตรงนี้แล้วมันจะได้เห็นภาพกว้างๆนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเหมือน ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะที่เป็นป้อมปราการอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ก็น่าจะเป็นประวัติครับที่ตรงนี้นะครับนะฮะ ผมเคยอ่านอยู่นะครับ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับช่องแคบมะละกา มันคือการแบบว่าเรือเนี่ยต้องมาผ่านช่องแคบนี้นะครับ เดี๋ยวประวัติคุณก็ไปดูกันแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่ามากับผมเนี่ย เรื่องข้อมูลอย่าได้หวังครับ <laughs> เราจะไปเรื่อยๆครับ
เดินมาไม่นานครับเราก็จะเจอพิพิธภัณฑ์นะครับแต่ผมไม่เข้าครับเพราะผมจะไปนั่งเรือครับบอกเลยว่าพลาดมากถ้ามานั่งตอนกลางวันแบบผมครับ ก็ดูแดดสิครับท่านผู้ชมครับอ่ะแต่ยังไงมันก็ยังสวยอยู่ครับคนละแบบกันกับตอนกลางคืนให้คิดแบบนี้
ทุกคนครับคือบรรยากาศดีมากสวยมาก แต่ว่าผมนั่งหัวเรือก็ร้อนนิดนึง แต่ว่าก็โอเคครับอดทนนะครับ เพราะว่าวิวเนี่ยคือ วิวระดับเทพเลยครับนี่ฮะ
ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเรือนะครับนะเขาจะวิ่งกันจนถึงมืดค่ำเลยนะครับ4 ทุ่มผมยังเห็นวิ่งอยู่เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิวตอนเย็นครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เวลาว่างใครนะครับถ้ามีทั้งเช้าทั้งเย็นก็มาทั้งเช้าทั้งเย็นไปเลยครับ สวยครับ
จบทริปเรียบร้อยครับ Memory Card ยังไม่หมด ผมก็จะไปต่อครับ แต่ผมอยากไปที่ชมวิวข้างบนน่ะ ช่วงนี้กำลังแบบแดดกำลังสวยอยู่ครับ กะว่าจะไปเนี่ยครับมันอยู่ใกล้ๆผมเดินแบบมั่วๆไปครับนี่ครับ ผมว่าน่าจะไปด้านนี้ครับ นี่ผมมาถึงแล้ว ผมจะขึ้นฮัลโหล น้องเขาน่ารักมากเลย ผมจะขึ้นบนนี้ Thank you. ไม่รู้รอบต่อไปกี่โมงนะฮะ How much?
Ticket for tower?
Yes.
23.
23.
Yeah. Where you come from, sir?
Thailand.
Thailand. All right, 23.
23.
Yeah.
What time start?
Every 10 minutes we are going up.
โอเค นี่ ได้การ์ดได้น้ำด้วย เลิศอ่ะว่าจะซื้อน้ำอยู่แล้วเชียวเดี๋ยวจะได้ดูวิวกัน อย่าเพิ่งหมดนะแบต นี่เรานั่งรออยู่นะครับ ข้างล่างครับ เหมือนยานอวกาศเลยนะ
Welcome you inside.
Yes มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ขึ้นแล้วทุกคน <laughs> ตอนขึ้น ไม่ได้กลัวนะครับ แต่ขาคืออยู่อย่างนี้เลยครับ <laughs> เสียงคนก็แบบกรี๊ดกราดกันใหญ่ครับทุกคนครับ ว้าว
ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าข้างล่างผมเนี่ยที่เขาเรียกว่าช่องแคบมะละกาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆครับวิวสวยมากครับเนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหมตรงเนี้ย
เรียบร้อยครับ 23 ริงกิตครับ แฮ่ก็ประมาณ 180 นะฮะ ถ้าใครมามะละกาแล้วไม่มาที่นี่ก็เหมือนกับมาไม่ถึงนะครับ ผมมาถึงแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปต่อครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เนื่องจากนะครับทั้งแบตหมดทั้ง memory เต็มครับ โอ้ยปวดหัวมากครับ เอาเป็นว่า EP หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ bye อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย